ผมคิดว่าการลงประชามติของประชาชนในการรับร่างรัฐธรรมนูญ เมื่อวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยสะท้อนนัยยะที่สำคัญ 2 ประการ ประการแรกก็คือว่าสภาวะที่สังคมยังมีความ หวาดระแวง และหวาดกลัวนักการเมืองและก็นักเลือกตั้งนะครับ รวมถึงการที่ ได้มีความพยายามที่จะตอกย้ำผลิตซ้ำ การทุจริตการคอร์รัปชันของนักการเมือง อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ คน ได้เร่งตัดสินใจและก็ไปออกเสียงรับร่างรัฐธรรมนูญ กับนัยยะสำคัญประการที่2ก็คือว่า ผมคิดว่า ปัญหาสำคัญประการหนึ่งของการลงประชามติในครั้งนี้ก็คือว่า เป็นการลงประชามติที่เกิดขึ้นบนพื้นฐานของสังคมที่ยังไม่ตกผลึกทางความคิดที่มากพอ อันเนื่องมาจาก กระบวนการและวิธีการออกเสียงประชามติที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีเวทีของการ เปิดกว้าง หรือมีเวทีที่กว้างพอที่ทำให้ประชาชนกลุ่มต่างๆได้มาถกเถียงมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่สำคัญ ในอนาคตทีนี้ถามว่าเมื่อผลประชามติ ออกมาอย่างนี้ ทิศทางการเมืองไทยจะเป็นอย่างไรผมคิดว่า สิ่งที่ผมเป็นกังวลมากๆก็คือว่าผมกลัวว่าจะมีการใช้ความชอบธรรม อันเนื่องมาจากการที่ประชาชน ส่วนใหญ่ ออกมาลงคะแนนรับร่างประชามติแล้วใช้ความชอบธรรมนั้นในการดำเนินกิจกรรมทางการเมือง ในลักษณะที่ ปิดกั้น การมีส่วนร่วมของประชาชนที่มากขึ้นในอนาคต นะครับ ผมคิดว่าไม่มีความชอบธรรมโดยสมบูรณ์หรือความชอบธรรมฝ่ายเดียวจากรัฐ ในสภาวะที่กระบวนการลงประชามติ ไม่มีความชอบธรรม โดยสมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเสนอแนะก็คือว่า วันนี้สังคมไทยยังต้องการพื้นที่ที่เปิดกว้างที่มากพอสำหรับการให้ประชาชนกลุ่มต่างๆ ได้มา แสดงความคิดเห็นได้มีพื้นที่ในการ บอกถึงความต้องการหรือปรารถนาทางการเมืองของเขาเหล่านั้น นะครับ เราต้องเชื่อมั่นว่าคนที่เห็นต่าง ล้วนแล้วต่างปรารถนา สังคมและการเมืองที่เป็นประชาธิปไตย สังคมและการเมืองที่มีความเสมอภาคและยั่งยืนสำหรับคนทุกคนในสังคมนี้นะครับแล้วก็ จุดที่ผมเป็นกังวลอีกประการหนึ่งก็คือว่า ในสภาวะที่หลังจากรัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้เนี่ย โดยเนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญที่ มีลักษณะของการกำกับและควบคุม มากขึ้น นะครับการกำกับและควบคุมที่มากขึ้นพูดอีกความหมายหนึ่งก็คือว่าเนื้อหาสาระที่ มีลักษณะของการลดทอนอำนาจประชาชนลงแล้วก็เพิ่มอำนาจรัฐให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นเนี่ยในขณะที่วันนี้ผมคิดว่าสังคมนี้ได้เติบโตไปมากพอสมควรนะครับเป็นการเติบโตที่คาดหวังจะเข้าไปมีบทบาทในการ สร้างพื้นที่การต่อรองนะครับแล้วก็สร้างพื้นที่ทางการเมืองของตัวเองมากขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อพื้นที่ของประชาชนหดแคบหรือถูกทำให้ลดน้อยถอยลงเนี่ย ผมเกรงว่าในอนาคตอาจจะนำสุ่มเสี่ยง ที่จะนำไปสู่การสร้างความขัดแย้งหรือการเผชิญหน้า กันระหว่างรัฐกับประชาชนมากขึ้นในอนาคต
คือโดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้คิดว่าผลประชามติจะเหนือความคาดหมายนะครับ เพราะก็เชื่อว่าคนในสังคม ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะยอมรับ ร่างรัฐธรรมนูญ เหตุผลเพราะว่า คนกลัวผีนักการเมืองโกงเนี่ย เยอะมาก แล้วก็เป็นกระแสที่ผู้คนก็อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงและปฏิรูป ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าการยอมรับร่างครั้งนี้เนี่ยเท่ากับยอมรับคสช.นะ ผมคิดว่าอย่างนั้น แต่เท่ากับว่าคนเนี่ยอยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและการปฏิรูปประเทศเดินไปข้างหน้าได้ดีขึ้น ผมว่านี่คือหัวใจนั้นต้องตีความให้ถูก เพราะถ้าเราตีความว่าคือชัยชนะของคสช.เนี่ยมันคงไม่ใช่ แต่ว่าที่แน่ๆเราเห็นถึงพลังของประชาชนที่อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังและจับตาอย่างยิ่งก็คือกฎหมายลูก แล้วก็เนื้อหาในการปฏิรูปตามรัฐธรรมนูญ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะลงรายละเอียด ซึ่งจะอาจจะมีผลอย่างยิ่งต่ออนาคตของประเทศนะครับ เพราะรัฐธรรมนูญส่วนใหญ่ก็คงเขียนเป็นเชิงหลักการกว้างและตีความได้หลายแบบ ยกตัวอย่างเช่นในเรื่องสุขภาพเนี่ย รัฐธรรมนูญก็เขียนว่าผู้ยากไร้จะได้ฟรีเด็ก คนชรา คนพิการได้ฟรี ซึ่งก็ตีความได้สองแบบว่า หรืออย่างนี้คนที่ไม่อยู่ในสี่กลุ่มนี้จะไม่ฟรีหรือจะถูกร่วมจ่ายใช่ไหม ก็ตีความได้ ซึ่งเหล่านี้จะถูกเขียนในหมวดปฏิรูปนะผมคิดว่าก็เป็นหน้าที่ของทุกคนในสังคม ทุกคนที่มีความเห็นอยากให้ประเทศชาติไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งฝ่ายที่รับและไม่รับเนี่ย ก็ต้องช่วยกัน ขับเคลื่อนประเด็นย่อยๆ ในเรื่องการปฏิรูปให้ไปข้างหน้าให้ได้ ให้เคารพสิทธิชุมชน ให้เคารพปกป้องฐานทรัพยากร ให้เคารพการพัฒนาคุณภาพชีวิต แล้วก็ลดการครอบงำของรัฐราชการและทุนลงให้ได้มากที่สุด แล้วสังคมจะไปได้ไกลครับ
ใน
ครับก็สำหรับผลประชามติในความคิดเห็นของผมนะครับก็ถือว่า สังคมไทยกำลังเลือกเอาเส้นทาง ของการที่จะเดินไปสู่กระบวนการที่ต้องการเนี่ยนะครับ ถ้าหากถามความคิดเห็นก็คิดว่าเสียงของ คนส่วนน้อยที่มีอยู่เนี่ย ก็ถือว่า มีจำนวนพอสมควรที่คิดว่า น่าที่จะต้องฟังนะครับในสิ่งที่เขาได้ยืนยันต่อการที่ไม่รับร่างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ที่ เรื่องของประชามติและกระบวนการนอกจากจะมีมุมมองหลากหลายแล้วเนี่ยผมคิดว่าส่วนสำคัญถึงแม้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้จะผ่านการรับหรือยอมรับร่างไปก็ อยากให้ฟังด้วยว่าเสียงอีกส่วนหนึ่งที่เขาไม่รับร่างเนี่ยเขามีความคิดเห็นอย่างไร แล้วสิ่งที่เขาท้วงติงแล้วก็กังวลใจนั้นจะนำไปสู่กระบวนการปรับปรุงให้ตัวประเทศไทยเราขยับไปร่วมกันได้ยังไงนี่เป็นภาระจำเป็นที่คิดว่าน่าจะเป็นนั่นนะฮะ ส่วนสังคมไทยจะเป็นยังไงหลังจากสถานการณ์นี้ ผมมองว่าสังคมไทยก็คงจะต้องขยับไปตามกระบวนการที่วางนะครับแต่ว่า สิ่งที่น่าจะเป็นห่วงก็คือว่าขั้นตอนและกระบวนการตามกฎหมายที่กำลังมีและก็ถูกอ้างอิงอยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างเช่น เรื่องของพรบแร่นะครับ ซึ่งกำลังเข้าสู่สภานิติบัญญัติ ในรัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนว่าประชาชนสามารถมีสิทธิ์มีส่วนในการมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ แต่ว่าตัวร่างพรบแร่ที่เข้าสู่สภานิติบัญญัติซึ่งก็จะกลายเป็นกฎหมายที่ออกมาเป็นวิธีการตามที่กฎหมายบัญญัติดังที่รัฐธรรมนูญเขียนและบัญญัติไว้ ประเด็นนี้เนี่ยน่าจะต้องจับตาครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากรัฐธรรมนูญเนี่ย มันไปสอดรับกับตัวเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญหรือไม่อย่างรัฐธรรมนูญว่าด้วยหมวดเรื่องสิทธิในการจัดการทรัพยากร ตัวพรบแร่ที่กำลังออกมาและก็เข้าสู่ที่อยู่ในสภานิติบัญญัติเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสอดรับกับตัวเจตนารมณ์ของ รัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ก็ได้เพราะฉะนั้นโจทย์ที่น่าจับตาดูก็คือว่าถ้าหากว่าการเขียนกฎหมายลูกหรือกฎหมายย่อยที่ออกมาหลังจากนี้ไม่ไปสอดรับกับตัวรัฐธรรมนูญ เราจะยืนยันตามเจตนารมณ์ใดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สังคมไทยต้องติดตามดูแล้วก็ สิ่งที่จะไปเอื้อต่อกลุ่มทุนและการพัฒนาโครงสร้างต่างๆ จะเกิดมากขึ้น และก็เราเองอาจจะต้องช่วยกันจับตาดูว่าจะทำอย่างไรให้การปฏิรูปครั้งนี้เป็นประโยชน์เพื่อประเทศชาติโดยเฉพาะคำว่าประชาชนนะครับไม่ใช่ประเทศชาติที่เป็นกลุ่มทุน นี้น่าจะเป็นประเด็นหลักของการจับตาสังคมไทยในอนาคตหลังรัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับ
ถ้าจะให้สะท้อนถึงผล ประชามติรัฐธรรมนูญของประเทศไทย ในมุมที่น่าสนใจเนี่ยผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องดูจากตัว เนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก่อนนะครับเนื้อหาของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเป็นเนื้อหาที่มีความเฉพาะตัวค่อนข้างสูงมาก โดยเฉพาะเนื้อหาที่ มีความเชื่อมโยงกับการมอบอำนาจให้กับผู้ปกครอง ผ่านตัว รัฐธรรมนูญเช่น ที่มาของสวซึ่งก็จะเชื่อมโยงไปสู่ที่มาของ องค์กรอิสระแล้วก็ตัวกฎหมายต่างๆอีกมากมายซึ่ง ข้อมูลพวกนี้นะครับก็จะเป็น พื้นฐานสำคัญที่จะทำให้เชื่อมโยงว่าผลรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยออกมาเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าประชาชนเนี่ย เห็นด้วยกับการมอบอำนาจ ให้กับ เรียกว่าคณะของคสช.หรือว่าผู้ปกครองนะครับที่ ได้ทำงานมา2 ปีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยถ้าพูดจริงๆก็คือต่อไปเนี่ยรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันแสดงให้เห็นว่าประชาชนมอบอำนาจให้ทำแทน ให้คสช.เนี่ยเกิดการทำ ประชาธิปไตยแทนตัวเองค่อนข้างสูงนะครับแม้ว่าจะเป็นผู้ลงประชามติก็ตามแต่ว่าเนื้อหาสาระเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะสะท้อนให้เห็นว่าประชาธิปไตยเนี่ย ถูกมอบให้กับคสช.หรือคณะผู้ปกครองเนี่ยทำแทนเพราะว่า มันเป็นการลดอำนาจของตัวเองไปโดยในตัวนะครับเพราะนั้น ถ้าให้สะท้อนก็บอกว่าประชาชนต้องการที่จะให้คณะของคสช.มาทำแทนแล้วก็ เชื่อมั่นใน คณะของคสช.แล้วก็ อาจจะเกิดจากความเบื่อหน่ายนักการเมืองที่ไม่สามารถที่จะ สร้างนวัตกรรมทางการเมืองหรือว่าความเชื่อมั่นทางการเมืองเนี่ยให้เกิดขึ้นได้ เพราะนั้นเนี่ย ก็เป็นการสะท้อนที่สำคัญมากนะครับ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าวิเคราะห์กันไปต่อว่าผลกระทบมันจะเป็นอย่างไร แน่นอนนะครับการเมืองระดับพรรคการเมืองเนี่ยก็จะมีความอ่อนแอสูงมากนะครับพอการเมืองเนี่ยพรรคการเมืองซึ่งเป็นการเมืองที่เป็นระบบตัวแทนประชาชนก็จะรู้สึกว่าการเลือกนักการเมืองมีความสำคัญน้อยลง การ ให้ความสำคัญกับนโยบาย ของพรรคการเมืองก็จะต้องน้อยลงไปด้วยโดยปริยายนะครับเพราะ ประชาชนก็จะรู้สึกว่า ไม่ได้มีความหมายเพียงพอที่จะขับเคลื่อนความต้องการ ของหรือว่าความต้องการเชิงนโยบายความต้องการในชีวิตประจำวันของเขาได้อย่างเพียงพอเพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกว่าเขามองข้ามความสำคัญของการเมืองระบบตัวแทนไปแม้ว่าในกลไกทางการเมืองจะมีระบบตัวแทนอยู่ในนั้นคือมีการเลือกตั้งสสก็ตามเนี่ยแต่เขาจะมองข้ามเพราะว่าตำแหน่งอำนาจของสวเนี่ยค่อนข้างจะมีอำนาจครอบ หรือมีอิทธิพล การเมืองในระบบตัวแทน มากกว่าการเมืองในระบบตัวแทนที่จะมีอำนาจที่จะไปต่อรองใดๆอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งผมคิดว่าอันที่สองก็คือว่าเราจะพบว่า เมื่อปัญหาของการเมืองระบบในตัวแทนเนี่ย มีความอ่อนแอลงเนี่ย การเมืองในระดับที่จะต้องมาทดแทนเนี่ยก็คือการเมืองระดับภาคประชาชน ตรงนี้แหละฮะเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากว่า ประชามติเนี่ยเราจะมองไปข้างหน้ายังไง การเมืองภาคประชาชนเองเนี่ย ในเมื่อเรา มองว่าเราไม่ได้มองตัวแทนจะสำคัญแล้วสสสำคัญแล้วเนี่ยเป็นปากเป็นเสียงแทนแล้วเราจะจัดกระบวนการ ที่จะเป็นปากเป็นเสียง แทน ตัวสสพวกนี้ได้อย่างไร ครับอันนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทายว่าเราจะรวมตัวกันยังไงภาคประชาชน ทั้งทั่วทุกภาคนะครับให้มีพลังมากขึ้นเพื่อที่จะ ไม่ให้การ ผูกขาด การมีส่วนร่วมเนี่ยซึ่งมีแนวโน้มว่า จะมีการผูกขาดได้ถ้าเผื่อว่าเราไปมอบอำนาจให้กับ ตัวคณะใดคณะหนึ่งเป็นการเฉพาะเนี่ยนะครับอันนี้เป็นโจทย์ท้าทายมากและผมคิดว่า ถ้าทำไม่ได้เนี่ยก็จะกลายเป็น อ่อนแอทั้ง นักการเมืองเองและก็ภาคพลเมืองเองในท้ายที่สุดด้วยนะครับอันนี้เป็นโจทย์ที่อยากจะฝากไว้แล้วก็ให้ขบคิดกันต่อไปและคิดว่าคงจะเห็นการเปลี่ยนแปลง ไปสู่จุดต่างๆอย่างน่าสนใจเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่เหมือนรัฐธรรมนูญฉบับใดๆแล้วก็ไม่สามารถจะเทียบเคียงกับรัฐธรรมนูญ ในต่างประเทศของประเทศใดได้นะครับเพราะนั้นก็จะมีความเฉพาะ ที่จะทำให้สังคมได้เกิดการเรียนรู้อย่างมากนับแต่นี้ไปนะครับโอเคครับ